ถ้าคุณหนีจากโซ่ตรวนได้แล้ว แต่คุณเลือกที่จะกลับไป เพื่อช่วยเหลือคนอื่น คุณจะทำไหม นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งในอเมริกาในยุค 1800 เธอเกิดในยุค slavery ถูกตี ถูกทำให้เงียบ และถูก treated less than a human แต่แม้ในโซ่ตรวน เธอก็ยังมีความฝันถึง freedom คืนหนึ่งเธอวิ่งหนีออกมา risk ทุกอย่างเพื่อที่จะ escape และเธอก็ได้รับอิสรภาพ แต่เธอไม่ disappear เธอเลือกที่จะ return ซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอช่วยเหลือผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กๆ เธอไม่เคยทำให้ใครหลงทางเลย ผู้คนเรียกเธอว่าเป็น criminal แต่เธอไม่ยอมหยุด ในยุคสงครามการเมืองเธอทำหน้าที่เป็นพยาบาล ลูกเสือ และแม้แต่เป็น spy เธอนำการโจมตีแบบ military raid ซึ่งช่วยให้ผู้คนมากกว่า 700 คนจะ prove ว่า freedom ไม่ใช่แค่เป็น right แต่มันเป็น responsibility ผู้หญิงที่พาหลายร้อยคนเดินไปสู่ freedom คือ Harriet Tubman. True freedom means lifting others as you rise. Follow for more.